ตวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังวิตามนุรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจมาตปังโกนัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาริโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุรา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตัง ตังเวมะเทกรัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนี มุนีผู้สงบย่อม
ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความ
เพียรอยู่เช่นนั้น ไม